ถ้าอยากจะรู้เรื่องราวให้กระจ่างแล้วกูจะให้ไฟ เพลิงแห่งวันสิ้นโลกกำจัดแกเอง ทักทายมันไปก่อนหนึ่งที ทำให้มันตายใจว่าเราเป็นมิตร We love you. Yeah, we love you. We love you.
ถึงเวลาแล้วสินะ ที่ผมจะต้องเอาจริง
นี่พอมันตายใจปุ๊บมันจะอ่อนแอลงไว้บอล เหมือนชาวนากับงูเห่าอะแหละฮะพอชาวนาเขาเฮ้ยมีไม้โทว่ะคุณคามเริ่มคุณคามเริ่มมีวรรณยุกต์ว่ะ
กูจะรอดู
อย่าหลุดวรรณยุกต์ไปดิเขารู้เป็นคนไทย
คุณคามเริ่มมีวรรณยุกต์อะครับ ขำเลยเฮียซัมติงแม่งขำเลยสัตว์เอ้ย ซัมติงแม่งเห็นไม้โทคุณคามเลิฟไง มันมีวิดีโอเมคหรือเปล่า เจ็บมากเจ็บมากเจ็บมาก
แอดแล้วมันจะเป็นฝันร้ายของพวกมัน โดอยู่ข้างบนพี่ใครก็ได้ไปรู้วิดีโอให้ผมหน่อย
ไอ้เชี่ยนี่มามันมันรู้เลยว่ากูวิ่งมาทางนี้ซัมติง ซัมติงคือคนเมื่อกี้ป่ะวะ ไม่ใช่
นะวิดีโอตายแล้ว
สวยพี่สวย เรียบร้อยผมตายตามวิดีโอไปเลย
กูต้องเอาจริงได้แล้วกูต้องเอาจริง แม็กกี้อยู่ไหน อยู่ไหนอยู่ไหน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 
อยู่นี่ก็ไม่บอก
Shit
เนี่ย ซิกมามันตามภาพ
ต้องเอายากันนะเลือดไม่พอเลือดไม่พอที่จะสู้กับทุกๆคนนะครับคุณผู้ชม เออ sniper พุ่งแล้ว sniper จะต้องหวาดกลัว
ได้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 
มันยังไม่หวาดกลัวว่ะไอ้คุณครามเลิฟมันไม่หวาดกลัวว่ะ มันยังยิงผมอยู่ เลือดผมเหลือสามสิบซึ่งมันเป็นจำนวนที่ไม่เยอะ กลับดีกว่า ไม่เอาไม้เสี่ยงไม้เสี่ยง ไม้เสี่ยง
เฮ้ย
วิโดแป๊ก
นี่แม่งแบนเดย์ของเรา
นั่นไงมันตามกูมา มึงบ้าปะเนี่ย ไม่มีใครเห็นมันตามกูมาเลยวะ
ชาพอไม่รอดแล้วล่ะ
อันติกูได้ช้ามาก
มีอันตีนะจ๊ะ
มันจะฆ่ากู เด็กเหี้ยมันจะฆ่ากูไอ้สัส อุ๊ยสตันอีกแล้วแม็กครีเป็นอะไรกับกูนักหนา แม็กครีอันติมีปะไม่มี ถ้าแม็กครีนี่น่ารำคาญอยู่ข้างบน
ไม่รู้กูดันรถไอ้สัตว์กูเอาชนะไอ้เหี้ย
นี่นี่มึงยังดวลกับมันอยู่เหรอ
กูหนีไม่ได้ ไม่มีใครช่วยกูได้
อุ้ย
มี sniper
ใครมีอันตีไหมจ๊ะ
ยกใคร ทนายจะยิงกูแอร์เฟียช่วยด้วย
อุ้ย
ชาวประมงแล้วกลับดีกว่า ชาวประมงแล้วไม่ work หรอก
เหี้ยนี่ก็ตั้งโล่อย่างเดียวเลยไอ้สัตว์
เตาตั้งโลกอะ
ไอ้นั่นไม่ยอมมันตีสักที
เฮ้ยอานาฮิวสุดใจเลยว่ะกูว่านะ อานาก็ฮิวสุดใจขาดดิ้นเหรอคุณผู้ชม
เออ
แม็กกี้ฆ่ากูอีกแล้วอ่ะเป็นอะไรกับกูนักหนาแม็กกี้
ยังไงครับยังไงครับ
ฮะ ฆ่ามันดิ เออ กูเข้าแล้วค่าเหรียญทองเลยวะสิบสี่ตัววะ
โอ้ไอ้เหี้ยพอกูเล็งแม็กคีข้างล่างวีโดก็อยู่ข้างบนพอเล็งวีโดก็แม็กคีก็ยิงกูข้างล่าง
เออ แม็กกี้มันน่ารำคาญ
พ่อมึงสิบวะ ไอ้สัตว์ไม่คุณเลยไอ้เหี้ย
มันจะฆ่ามันเองดอม
จัดไป เจอแม็กคลีไอ้สัตว์เด็กเหี้ย มันสตันกูอ่ะคุณผู้ชม
เหี้ยมันลุมบ๊อบผมตายเลยพี่
โคตรไก่เลยซัมติงไอ้เหี้ย กูจะทำอะไรก็ได้กูขอฆ่าไอ้เหี้ยซัมติงอ่ะสัตว์ นี่ไงเด็กเหี้ยซัมติงนี่ไง เออคำเลิฟเขาก็ล้างแค้นให้กูแล้ว
ไอ้เหี้ยนั่นมันไม่ใช่อันติสักที
น่ารำคาญ
เก็บ เก็บไว้ใช้ รอบสุดท้าย ห้า
โอ้จอน
ตาย
นาทีครึ่ง Go dude go. What the fuck? Something what the fuck dude?
เจอดิกูสายดันรถ
เอาใครล่วงแอเฟีย
โอ้โหเอ้ย
แอเฟียทำอะไรลงไปครับ
แม่งไฮนูนกูคนเดียวเลย พ่อมึง
แอเฟียทำอะไรลงไปครับเขาบอกบรู
ไลค์ด็อกเตอร์ ไลค์กับโซเจอร์
Let's go let's go come on I can't I wanna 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 soldier come on I can't I wanna Overwatch ไม่ใช่เกมแต่เป็นผู้คนนะครับ
ชนะแล้วเว้ย
Like a bulldozer
โอ้วันแรกของตานี้ไอ้เหี้ย
เขาบอกว่าต้องเขาบอกว่าต้องเอาจริงอะ
เหี้ย finally แต่
พอเลย
สัส
พอเลยชนะแล้วพอเลยกู
ไม่เอาไม่ดูไม่ดู
ดี